เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอลสีเพื่อนชาวเกียวเบ็ดทุกคนวันนี้นะครับก็พบกับการเล่นคุกกี้พิงช็อกโก้ปรับใหม่กัน ก็สำหรับพิงช็อกโก้ที่ได้รับการ buff ใน patch นี้เนี่ยหลักๆเลยนะ ก็แค่เพิ่มคะแนนนะฮะเพิ่มคะแนนความสามารถคุกกี้เพิ่มคะแนนความสามารถสัตว์เลี้ยงแล้วก็เพิ่มคะแนน combo โบนัสให้เพิ่มมากขึ้น ส่วนอื่นเนี่ยเหมือนเดิม mechanic การเล่นทุกอย่างเหมือนเดิมนะไม่ได้มีการปรับอะไร ก็ตัวของสมบัติที่เป็น combo โบนัสเนี่ยก็ไม่ได้มีการ buff อะไรเพิ่มเติมมานะ มันมีสมบัติ combo 2ชิ้นก็คือเป็นตัวปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำเนี่ยเป็นสมบัติที่ก็ค่อนข้างเก่าระดับหนึ่งละ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นตัวของวงเวท ซึ่งวงเวทเนี่ยก็เพิ่ง buff มาไม่นานนะ ดังนั้นจะบอกว่าวงเวทเป็นสมบัติ buff ประจำตัวก็ไม่ผิดอะไรนะฮะ โอเคก็สำหรับ combo หลักในการเล่นกับพิงช็อกโก้ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเน้นหนักไปในเรื่องของการเพิ่มคะแนนเยลลี่ด้วยวงเวทนะฮะ ก็ combo หลักๆคือ trick ในการเล่นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการที่เก็บเลเซอร์หัวใจยิงใส่ตัวของวงเวท ก็คือจะยิงก่อนวงเวททำงานประมาณเสี้ยววิ เพื่อให้เยลลี่เนี่ยมันปรากฏออกมาก่อน แล้วก็วงเวทเนี่ยจะได้ดูดเข้าไปจะได้ boost แต้มได้นะฮะก็ทำให้ตัวของพิงช็อกโก้เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างต้องใช้สมาธิในการเล่นนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบพลาดนิดๆหน่อยๆอะไรไปเงี้ยมันมีโอกาสที่จะยิงพลาดวงเวทได้ ถ้าเกิดยิงช้าไปหรือยิงเร็วไปก็จะทำให้การ boost แต้มเนี่ยอดไปนะฮะอันนี้คือ key หลักนะ ส่วนสมบัติชิ้นอื่นเนี่ยก็จะเน้นหนักไปในเรื่องของการผลิตเยลลี่ ก็จะมีตัวของกุหลาบน้ำตาลริมทะเลสาบกับป๊อปคอร์นนะฮะ ซึ่งสมบัติเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปตามด่านนะ แต่ว่าผมจะอิงตัวของวงเวทเป็นหลักนะ ก็สมบัติเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการผลิตเยลลี่ ช่วยให้มันพอมันผลิตเยลลี่ปุ๊บแล้ววงเวททำงานพอดีเนี่ยก็จะช่วย boost แต้มได้นั่นเอง ก็หลักการในการเล่นตัวของพิงช็อกเนี่ยอารมณ์การเล่นก็จะคล้ายๆกับตัวของครีมโซดานะ ก็คือลองวงเวททำงานแล้วก็ใช้ skill อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าพิงช็อกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นรูปธรรมกว่าครีมโซดาระดับหนึ่งเหมือนกันนะในกรณีที่เล่นเป็นวงเวท เพราะว่าครีมโซดาเนี่ยมันมีบางจังหวะที่เราจะต้องกักบ้างปล่อยบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะใช้ให้ครบบ้างใช้1ครั้งใช้2ครั้งบ้างหรือไม่ใช้เลยบ้าง แต่พิงช็อกเนี่ยคือไม่มีอะไรมากรอวงเวททำงานแล้วก็ยิงใส่ไปเลย จบแค่นี้มันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเป็นรูปธรรมกว่าชัดเจนกว่านะฮะก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องจดจำเยอะ แต่ถามว่าต้องจำไหมในจังหวะการเล่นก็ต้องจำไม่งั้นเนี่ยอาจจะยิงพลาดยิงมั่วได้นะฮะซึ่งผมก็ไปฝึกมาระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ฝึกแบบเข้มอะไรขนาดนั้นนะก็แค่แบบพอเล่นได้เพราะเซตนี้เนี่ยถ้าพูดเรื่องแต้มก็ต้องบอกเลยว่าแต้มมันอยู่ในระดับกลางๆนะฮะถ้าเทียบกับใน meta ปัจจุบันเนี่ยก็พอๆกับพวก epic ใน meta top ๆตัวบนๆนะก็ไม่ได้แย่มาก แต่ด้วยความที่มันแอบจะเล่นยากนิดนึงเนี่ยผมก็เลยอาจจะไม่ได้เชียร์ขนาดนั้นนะก็ถ้าพูดกันตามตรง มันเป็นตัวที่ต้องใช้สมาธิในการเล่นระดับหนึ่งแล้วแต้มมันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นไงดังนั้นผมก็เลยอาจจะไม่ได้เชียร์มาก และอันเนี้ยผมเล่นเป็นผัด2แก้วมังกรโดยแต้มมันก็พอๆกับพวกเซต epic ล้วนทั่วไปนะฮะดังนั้นผมก็เลยอาจจะมองว่ามันอาจจะอยู่ในระดับกลางๆนะสำหรับชิงถ้วยก็คือเล่นได้แต่ไม่แย่ แต่ต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยเท่าที่ผมดูมาตอนนี้น้องจะค่อนข้าง โดดเด่นใน Breakout มากกว่าขออภัยนะบางทีลิ้นมันพันไงพูดเร็วไปแล้วบางทีจะรวบคำนะฮะ <laughs> ก็คือน้องอ่ะค่อนข้างจะโดดเด่นใน Breakout มากกว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า Breakout เนี่ยมันมีที่ทางให้ตัวสายเยลลี่มาเล่นค่อนข้างเยอะนะจากการที่วงเวทที่เป็นสมบัติประจำตัวน้องมัน buff มาก่อนหน้านี้ด้วยแหละ ก็มีหลายตัวที่โดดเด่นอยู่แล้วอ่ะอย่างวิปปิ้งครีมไงที่ก็ค่อนข้างเห็นชัดว่าใช้ combo กับวงเวทค่อนข้างดีมากพอพิงช็อค buff มาเนี่ยก็ช่วยทำให้หลายๆเซตมันน่าเล่นมากขึ้นนะ โดยเฉพาะเซต Breakout เนี่ยค่อนข้างมีทางเลือกในการเล่นมากขึ้นนะฮะ ก็ถ้าเทียบกับครีมโซดาถามว่าถ้าเทียบกับครีมโซดาตัวไหนดีกว่ากันผมมองว่าครีมโซดาก็ยังดีกว่าเพราะว่าครีมโซดามันไม่จำเป็นต้องพึ่งวงเวทมันก็สามารถทำแต้มได้เยอะไงแต่ว่าตัวของพิงช็อคเนี่ยถ้าจะเล่นให้ได้แต้มเยอะเนี่ยมันต้องเล่นคู่กับสมบัติ combo นะฮะอย่างน้อยต้องเล่นกับวงเวทหรือปืนฉีดน้ำอ่ะเพิ่ม combo ให้มันจริงๆปืนฉีดน้ำอาจจะไม่แนะนำมากหรอกเพราะมันก็เก่าละมันมาตั้งแต่สมัยตอนดอกบัว buff candy ละก็ถือว่าเก่าแล้วนะฮะก็หลักๆก็จะเป็นวงเวทเนาะส่วนพรมเนี่ยอันนี้ผมอาจจะไม่เล่นนะเพราะว่ามันอาจจะยากไปหน่อยนะฮะถ้าต้องมากะจังหวะพรมคู่วงเวทด้วยก็อาจจะเหนื่อยเกินไปนะโอเคใช้ skill ไปนะฮะก็อย่างที่บอกว่าแต้มมันไม่แย่นะเนี่ยเห็นไหมก็สามารถจบเกือบ8 90 ได้เลยนะก็จบที่889นะฮะโอเคเราไปต่อกันที่ด่านถัดไปกันนะครับมาเรามาต่อกันที่ด่านที่2กันกับโรงเรียนร้างสยองขวัญนะฮะก็สำหรับสมบัติเนี่ยผมจะเปลี่ยนนิดนึงก็คือจะถอดตัวของป๊อปคอร์นออกเปลี่ยนเป็นตัวของเจ้าฝนดาวตกแทนเพราะว่าฝนดาวตกเนี่ยมันเหมาะเล่นด่านนี้ด่านนี้เยลลี่เยอะนะฮะก็จริงๆถ้าเล่นด่านอื่นถามว่าเล่นฝนดาวตกได้ไหมก็พอได้ตัวพิงช็อคก็เป็นตัวที่เสกเยลลี่ได้เยอะนะแต่ว่าผมเน้นในเรื่องของอย่างที่บอกผมจะเน้นหนักในเรื่องของการเพิ่มคะแนนเยลลี่แล้วก็เพิ่มคะแนนวงเวทเป็นหลักดังนั้นก็เลยจะเน้นไปที่สมบัติที่เน้น combo ในการบวกเพิ่มคะแนนวงเวทนะฮะซึ่งกุหลาบน้ำตาลเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างมาแรงนะในการเล่นคู่กับวงเวทหลายๆเซตนะฮะที่ผ่านมาถามว่าเล่นชิ้นอื่นได้ไหมก็อย่างที่บอกแหละมีป๊อปคอร์นเหมาะเล่นนะฮะแล้วก็มีชิ้นที่เหมาะอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นไอตัวลูกตุ้มหมาล่าอันนั้นก็เหมาะเหมือนกันเอามาเล่นคู่ combo ได้ก็ช่วยทำให้เพิ่มคะแนนตัวของวงเวทเนี่ยเอามา boost combo กันได้นั่นเองก็ key หลักอย่างที่บอกคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างต้องใช้วงเวทในการเล่นพอสมควรนะไม่งั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะดึงแต้มออกมาได้น้อยนะฮะถ้าเล่นแบบสดๆเล่นเป็นทำแต้มล้วนเนี่ยผมว่ามันสู้ครีมโซดาไม่ได้นะค่อนข้างชัดเจนเลยเท่าที่ผมไปทดสอบมาคือเล่นเป็นทำแต้มล้วนอะแต้มมันหายไปค่อนข้างเยอะไงคือวงเวทเนี่ยมัน boost ให้ตัวของไอตัวเยลลี่ที่ยิงจากความสามารถของคุกกี้เนี่ย boost เพิ่มขึ้นมาแบบหลายล้านอยู่นะต่อ skill 1ชุดประมาณ 2-3 ล้านได้เลยนะฮะดังนั้นมันค่อนข้างมีผลกับแต้มพอสมควรเลยผมก็เลยบอกว่ามันค่อนข้างที่จะส่งผลเยอะกว่าแล้วบวกกลับมามี combo โบนัสด้วยไงมันไม่เหมือนครีมโซดาที่ครีมโซดาเนี่ยมันเน้นเล่นแบบปกติก็ได้แต่พิงช็อคเนี่ยมันต้องเน้นหนักไปในเรื่องของการ boost คะแนนเลยก็เลยอาจจะต่างกันตรงจุดนี้นะก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกัน ก็สำหรับพิงช็อคเนี่ยถ้าที่ผมสำรวจมา มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นใน Breakout นะณช่วงเวลานี้อย่างที่บอกไป เพราะว่าสายเยลลี่ค่อนข้างมาแรงแล้วก็บวกกับช่วงนี้เนี่ย Breakout มันก็มีหลายตัวที่เป็นสายวิ่งสั้นเริ่มกลับมาแรงมากขึ้น ช่วงนี้วังลำไยแล้วก็ตัวของเบรกโจรสลัดน้ำตาลทรายแดงก็เห็นแล้วนะมีการหยิบมาใช้เหมือนกันนะฮะดังนั้นตัวของพิกช็อกเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้งานได้โอเคเลย แต่อย่างที่บอกถ้าใครจะหาตัวที่เล่นง่ายเล่นได้ทุกสถานการณ์อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ใช่ตัวที่ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันอาจจะเล่นยากนิดนึง แล้วก็ต้องค่อนข้าง require ในเรื่องของ skill play ระดับหนึ่งแล้วก็ต้องแบบมีอะไรให้พร้อมอ่ะคือมีแค่ตัวอย่างเดียวมันไม่โหดอ่ะมันไม่ได้แบบใช้สมบัติอะไรก็ได้ไงมันต้องใช้วงเวทแต่ก็นั่นแหละวงเวทมันก็เป็นสมบัติฟรีนะฮะดังนั้นมันก็เลยอาจจะแบบ คบกันคนละครึ่งทางได้อยู่มั้ง แต่ผมก็มองว่ามันก็ค่อนข้างแอบเล่นยากอยู่ดีนะฮะดังนั้นก็อาจจะไม่ได้เชียร์มากนะสำหรับพิงช็อกโก้ก็ถ้าใครบอกว่ามันโหดไหมก็คำตอบก็คือมันก็โหดแต่ว่ามันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะฮะอย่างที่บอกแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นตัวที่ไม่มี skill ปิดท้ายด้วยแหละมันก็เลยอาจจะต้องแบบใช้การโดดยื้อเองนิดนึงนะก็ต้องกะจังหวะหน่อยก็เลยเป็นตัวที่ต้องใช้แบบเหมือน skill play แล้วก็ใช้ในเรื่องของความเคยชินในการเล่นนะคือถ้าไม่ฝึกเลยเนี่ยมันไม่เหมือนตัวอื่นที่ถ้าแบบไม่ฝึกเลยมันจะดึงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะก็เลยเป็นตัวที่ผมอาจจะไม่ได้แนะนำมากนะแต่ถ้าแบบอยากหาตัวมาเล่น Breakout อะไรเงี้ยเผื่อเล่นในอนาคตผมคิดว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เป็น choice ที่น่าสนใจเหมือนกันอ่ะก็พูดกันตามตรงว่าในบรรดาตัวที่มาใน patch นี้เนี่ยผมอาจจะให้ถ้าเป็นในเรื่องของการเล่นแบบชิงถ้วยผมให้ภาษีตัวของพิงช็อคน่าจะดีที่สุดละมั้งใน patch นี้ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมให้ปัดตกไปนะจาจังก็เล่นเป็นผัด2มั้ง พริกหยวกก็เล่นเป็น Breakout อย่างเดียวนะตอนนี้ชิงถ้วยก็มีตัวที่โดดเด่นกว่าผัด2ก็มีตัวอื่นที่เล่นง่ายกว่า หรือเอเจนต์มะกอกที่มาพร้อมกันผมมองว่าก็จาจังดีกว่าด้วยซ้ำนะในการเล่นเป็นผัด2ดังนั้นใน patch นี้เนี่ยก็เลยจะมีพิงช็อคที่จะดูภาษีดีสุดนะถ้าพูดกันตามตรงแต่นั่นแหละมันก็ต้องพึ่งอะไรหลายๆอย่างนะฮะก็เลยอาจจะไม่ได้เชียร์มากนะ patch นี้เนี่ยก็เลยจะเน้นหนักไปที่ตัววิ่ง Breakout ซะมากกว่าก็ทุกตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่เอาไว้วิ่ง Breakout ได้ทุกตัวเลยนะทั้งพิงช็อคจาจางพริกหยวกมะกอกพิงช็อคเนี่ยทั้ง4ตัวที่ buff มาใน patch นี้ที่มาใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจในการเล่น Breakout นะช่วงนี้นะฮะโอเคบินปิดท้ายไปก็จบที่885ล้านนะฮะเห็นไหมแต้มมันก็ไม่ได้แย่นะแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบโกงอะไรนะฮะโอเค เรามาปิดกันด้วย M3 กันกับตัวของด่านเรือโจรสลัดผีนะฮะก็สำหรับในด่านนี้เนี่ยจะเปลี่ยนสมบัตินิดหน่อยก็คือใช้เป็นเครื่องยนต์แทนเพราะว่าผมไปลองเล่นเป็นทำแต้มเรือแล้วปรากฏว่ามันไปไม่ถึงขวดเลือดก็เลยจะเล่นเป็นเซตเดิมกับที่เล่นไว้ตอนเล่นก่อนปรับเลย ก็ผมจำไม่ได้แล้วว่าเล่นก่อนปรับมันได้คะแนนเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็เล่นไว้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนก่อนแล้วนะฮะก็น่าจะได้ประมาณ 600 กว่าๆปะ700 กว่าผมก็จำไม่ได้นะฮะซึ่งจริงๆ Pink Choc เนี่ยมันเคย buff มาก่อนหน้านี้แล้วนะ ในช่วงประมาณปีกว่าๆปีก่อนเกือบ 2 ปีก่อนนะ ก็คือช่วงที่แคนดี้ดอกบัวเข้าอ่ะตอนนั้นก็มี buff Pink Choco นะ buff มาเพื่อเล่นคู่กับตัวของ combo ปืนฉีดน้ำนะฮะก็ buff มาแบบงงๆเลยนะตอนนั้นเพราะว่า Pink Choc อ่ะไม่มีอะไรใหม่มาเลยนะ คือตัวคุกกี้อ่ะก็ไม่มี skin ใหม่แบบอยู่ๆจะ buff ก็ buff มาเลยอะไรอย่างงี้นะฮะก็อารมณ์เหมือนกับช่วงนี้ที่ชอบ buff legendary เวลามี patch legendary เข้าแล้วก็อยู่ๆก็ buff มาเลยอารมณ์นั้นแหละนะฮะอารมณ์เดียวกันเลย คือไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอ่ะไม่บอกกล่าวอะไรก่อนเลย อยาก buff ก็ buff มา Pink Choco เนี่ยตอนนั้น buff มาก็ไม่โหดเลยนะ ตอนนั้นนี่ buff มาเล่นยากด้วย <laughs> เพราะว่าตอนนั้นสมบัติ combo มันอย่างวงเวทก็ยังไม่ได้ buff หนึ่งสองคือสมบัติปืนฉีดน้ำก็เล่นค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามันจังหวะ delay ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าวงเวทเยอะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมมองว่าตอนนั้นเนี่ย Pink Choc ก็เลยไม่โหดอะไร ใน Breakout ก็พอมีให้เห็นบ้างนะนะตอนนั้นก็พอเล่น Breakout ได้อยู่บ้าง ก็เป็นตัวเฉพาะทางตัวหนึ่งนะ แต่ Pink Choc ก็อารมณ์เดียวกับตัวของน้องครีมโซดาแหละคือมันเป็นตัวที่สามารถไปในแนวเฉพาะทางก็ได้ หรือเล่นเป็นแบบตัวปกติก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นแบบเป็นตัวที่ flow ขนาดนั้นถ้าเทียบกับครีมโซดานะ ก็เลยอาจจะดีกว่าดีน้อยกว่านิดนึงอะแต่นั่นแหละในบรรดาทั้ง 4 ตัวทั้งหมดผมมองว่า Pink Choc ก็น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในบรรดา 4 ตัวที่มาในการอัปเดต patch ใหญ่รอบนี้แล้วแหละ เพราะว่าจาจางก็ไม่รอด ในชิงถ้วยคือไม่รอดสักตัวเลย จาจางมะกอกพริกหยวกเป็นตัวผลัด2หมดเลย มีน้อง Pink Choc นี่แหละอ่ะเล่นเป็นผลัดแรกพอรอดอยู่นะใน patch นี้ แต่ผมก็คงไม่เชียร์หรอก เพราะว่ามันก็เป็นตัวที่ต้องมีเทคนิคในการเล่นระดับหนึ่งอะเนาะพวกตัวที่มีเทคนิคอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยเชียร์ในการหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะก็ฝึกได้แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ถึงกับขั้นแบบ flow แบบครีมโซดาที่ผมให้มันหน้าปั้นเพราะว่าต่อให้เล่นเป็นแบบไม่ได้เล่นเซตสายเยลลี่เพิ่มคะแนนอะไรเงี้ยวงเวทพรมอะไรเงี้ยมันก็ยังทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคไงแต่ Pink Choc เนี่ยถ้าไม่มีพวกสมบัติวงเวทไม่มีพวกสมบัติเพิ่มคะแนนอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างทำแต้มได้ไม่โดดเด่นไม่หวือหวาเท่าไหร่นะก็เลยอาจจะต่างกันตรงนี้นิดนึงมันก็เป็นกึ่งๆเฉพาะทางอย่างที่บอกไปอะเนาะโอเคแล้วก็ผมลืมพูดไปว่าใน patch นี้เนี่ยเขามี skin ใหม่ของตัว Pink Choc มาเลยนะเป็น skin ระดับ super epic ซึ่งเราไปสามารถไปสุ่มได้แต่ว่าผมไม่ได้สุ่มนะก็อย่างที่เห็นว่าผมยังเล่นเป็น skin epic อันเดิมอยู่ skin นี้ก็มาตั้งแต่สงกรานต์น่าจะหลายปีก่อนแล้วแหละน่าจะประมาณ 3-4 ปีก่อนแล้วนะสำหรับ skin นี้ก็เป็น skin ที่มาตอนช่วงเทศกาลสงกรานต์ในตอนนั้นมั้งแล้ว Pink Choc ก็เป็นตัวที่มีการปรับ mechanic ค่อนข้างบ่อยนะตอนนั้นเนี่ยตอนที่ buff มาครั้งแรกเลยมั้งที่ skin นี้เข้าอ่ะตอนนั้นก็โหดนะ combo กับเยติเพราะตอนนั้น combo โบนัสแต้มมันยังไม่เยอะขนาดนั้นไงตอนนั้นก็มี combo เยติแล้วก็เล่นกับวงเวทนี่แหละก็ทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะใน meta ตอนนั้นนะสู้สับปะรดได้เลยมั้งจนเขามา nerf มันเนี่ยแหละมีการ nerf ให้แบบไอตัวเลเซอร์หัวใจยิงได้เหลือแค่3ครั้งอะไรเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนมันยิงได้5ครั้งนะ ถ้าเป็นตอนแรกสุดมันค่อนข้างที่จะสายเยลลี่เสกได้เยอะกว่านี้นะ แต่นั่นแหละ ในปัจจุบันก็เน้นหนักไปที่ combo โบนัสอะเนาะ มันเอาไปเล่นกับเยติมันก็น่าจะไม่ work อะไรแล้วนะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องเก่าเอามาเล่าให้ฟังแล้วกัน เรียกได้ว่าเรื่องเล่าจากความทรงจำเนาะ เพราะว่าพิงช็อกก็เป็นตัวที่เก่ามากๆแล้วนะ เป็นหนึ่งในตัว original จากภาคลายคุกกี้รันด้วยนะ กากาคุกกี้รันอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็แอบมีเทคนิคในการเล่นระดับหนึ่ง แต่นั่นแหละอย่างที่บอกมันก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ในการเล่นในการอัปเดตรอบนี้ มันน่าสนใจที่สุดแล้วแหละ ทั้งในเรื่องของชิงถ้วยแล้วก็ Breakout นะ แต่ก็ตามสภาพอะเนาะ มัน patch นี้มันเน้นตัว Breakout ซะมากกว่านะ โอเค บินปิดท้ายไปนะ บินสูงๆเก็บเยลลี่จากความสามารถสมบัติเนาะ ก็จบที่ 806 ล้านนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปตัวของพิงช็อกโก้กันดีกว่านะครับ โอเค ก็สำหรับตัวของพิงช็อกโก้เนี่ยอย่างที่เห็นไปว่าในการเล่นเป็นผลัดแรกมันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเทียบกับมาตรฐานของตัว Epic ใน meta ตอนนี้นะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างทำแต้มได้โอเคเลย แต่ด้วยความที่มันอาจจะต้องมีเทคนิคในการเล่นระดับหนึ่ง แล้วก็สมบัติในการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฉพาะทาง ส่วนใน Breakout เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงคือตอนนี้ผมไปเช็คมาละ มันโผล่ให้เล่นกับหลายเซตเลย ทั้งเบรกเหรียญแล้วก็เบรกทำแต้มอย่างตัววังลำไยก็โผล่มาให้เล่นกันแล้วนะ ดังนั้นตัวของ Pink Shock เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่ Breakout ค่อนข้างดีมากณตอนนี้นะ ดังนั้นใครที่จะหาตัวไว้เล่น Breakout ผมก็มองว่าเป็นตัวที่ไม่แย่ แต่ข้อเสียก็ยังเหมือนเดิมอย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นตัวที่อาจจะต้องเฉพาะทางนิดนึง ดังนั้นตัวของ Pink Shock ผมก็เลยอาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นแบบ recommend ในการปั้นมากขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ความน่าปั้นอยู่ในระดับปานกลางละกัน มันมีข้อดีที่ชัดเจนแล้วก็ข้อเสียที่ค่อนข้างใหญ่หลวงที่ชัดเจนเหมือนกัน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะอัพวังลำไย Easy Build ให้นะฮะ ก็รอรับชมได้เลยเนาะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย